รถเก่าหลายปียังขัดสีได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ รถคันนี้อายุ 10 กว่าปีแล้วนะครับ ก็สังเกตจะมีคราบน้ำที่มันฝังแน่นนะครับ บางทีไม่ได้ล้างรถนานๆ แล้วน้ำมันเป็นกรดเป็นด่างมันก็เกิดคราบได้ แล้วอย่างที่เห็นสักครู่เนี่ยก็มีริ้วรอยขูดขีดขนแมวเต็มไปหมดเลยทำให้สีรถสีดำอ่ะมันกลายเป็นมีฝ้าขาวๆที่ผิวนะครับ ก็เกิดจากริ้วรอยนั่นแหละทำให้มันไม่กระจ่างใส ฉะนั้นถ้าคุณไม่เคยขัดสีรถเลยเนี่ย ไม่เคยขัดสีลบริ้วรอยรถเลยเนี่ย แล้วคุณเอามาขัดอ่ะ มันจะทำให้ผิวมันดูดี แล้วก็มีความฉ่ำวาวขึ้นเยอะเลยนะ รวมถึงพวกคราบต่างๆ ที่มันเป็นรอยที่ทำให้รถมันเกิดฝ้า แล้วมันก็หมองคล้ำลงไปเนี่ย มันก็จะดีขึ้นด้วย ดูบริเวณที่ยังไม่ได้ขัดนะครับ แล้วพอข้ามมาจุดที่ขัดแล้วเห็นไหมความแตกต่างมันเห็นได้ชัดเลยแหละเนาะ ก็ลองดูนะครับ ถ้าสนใจก็ทักทายมาคุยกัน